ลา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 
อารมณ์ดีเหลือเกินนะแม่คุณ รู้สึกว่าตัวนี้จะไม่แกงนะ
คลิกซี่เป็น mage น้อยน่ารักการดักพุ่มคลิกซี่เองก็ถนัด
กลับมาแล้ววาย อุ้ยไปละ
แต่ไม่น่าจะไหวนะมั้งเนี่ยเอ๊ะหรือไหว
กูไป
เอ๊ะไหวแฮะ เอ๊ะจิ๊ด
จะดีไปไหนเหรอ
อย่านะโจ๊กเกอร์
ลูกปืนมันไม่มีตาแต่ถ้ามึงซ่ามึงจะได้กินมันสรุปแล้วกินมันหรือกินลูกปืนอ่ะ
คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าคลิกซี่นั้นเป็น
เอ้ย ไปละ
mage ที่สามารถ gank ได้แบบง่ายมาก เพราะมีทั้ง
เออกูโดนล็อก
skill ระยะไกล skill stun หรือ
เว เด้
skill เป็นวงกว้าง
ยังไงดีวะเนี่ย
ง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่กูดูผิดช่องหรือเปล่าปกติช่องนี้มันไม่มีสาระนี่เอาเปล่าเอาสิ
เรื่องการ gank ก็ไว้ใจคลิกซี่ได้เลยคลิกซี่ถนัดที่สุดเลย
ตีไง ตีไงต่อย ตีมาสิวะเฮ้ย
ไม่ว่าจะ gank lane carry หรือ gank lane off ใช่ไหมคะไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลา
carry พันทาง
โอ้โหปากคอเลาะร้ายจัดจัด
การเติมเกมของคลิกซี่นั้นก็สวยมากเลย
ไปแล้วไปแล้ว
จัดการทาร่าได้แบบง่ายๆ ใช่ไหมคะอิชนีที่ดีแต่แทง
โอ้โหนางร้ายนะเนี่ยนางร้ายกูรับไม่ได้คลิกซี่กูเป็นตัวร้าย
โอ้ยรู้สึกว่าทาร่าจะเล่นคลิกซี่แล้วอะทาร่าเป็นอะไรกับคลิกซี่ไม่รู้อะ
จะหนีไปไหนฮะนี่ไง จะไปไหนจ้าเอ้ย
แต่สุดท้ายก็ทำได้แค่นั้นแหละนางชนีที่ดีแต่กล้ามเนื้อแต่ไม่มีสมองอะ
กูนี่จี๊ด
โอ้ ย
กูแค้น
ทาร่าไล่คลิกซี่อีกแล้วอะโอ้
แค้น เฮ้ย
ยทำไงดีเนี่ยทำไงดีเนี่ย เฮ้ยนางชนีที่มีดีแค่นมแต่สมองเท่าเม็ดถั่วเขียว
แต่อย่างน้อยนมกูก็ใหญ่กว่านมมึงแล้วกันอย่า
มุยตาหนูโดนล้อเรื่องขนาดหน้าอกอะจะบุลลิจี้หนูสิ ก็พอทั้งตัวมึงมีดีแค่นมเท่านั้นแหละอย่า
โอเคกูได้ไอเดียแล้วชื่อนี้กูขอตั้งคลิปว่าศึกมหาสองชนี
อุ้ยตาไบรท์โอ้ยเขาขอโทษนะเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำเลยอะไบรท์
โอ้ย คลิกซี่อย่าทำแบบนี้สิ โอ้ย
เจ็บปะเปล่านะ
แหม พอเป็นผู้นี่อีกเสียงเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวมึงเจอพิษกูพิษสถุนเฮ้ยสถุนก็ตบหน้ามึงได้อะกระจอกเอ้ย
โอ้ยคลิกซี่ไม่ชอบเลยที่ต้องมาด่ามาว่าอะไรกันแบบเนี้ยคลิกซี่ชอบหนทางที่สงบสุขมากกว่า
ฟาร์มคีปฟาร์มคีป
มา มากังก้าเหรอเฮ้ยหวัดดีจ้าโอ้ย
ฟาร์มคีปเฮ้ย
เก่งดีนะ เก่งแค่ปากอะ
อือหือปากคอเราะร้ายหนักกว่านี้นะมีไหมอยากโดนหนักๆกว่านี้
โอ้ยคลิกซี่ไม่ชอบสถานการณ์แบบนี้เลยอ่ะใช้คำพูดเสียดแทงกันไปมาคลิกซี่ไม่ชอบเลยอ่ะฮะ
เออ ขึ้นบ้าน ขึ้นบ้าน ฟาร์มคีป
เฮ้ยเห็นพูดจาอวดเก่งเสือภาพ
คลิกซี่มันคือตัวร้ายเว้ย
แล้วก็ชนะแบบ easy ลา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 
โอ้โหรู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆเว้ยคนคนนี้
ปอลอคำพูดที่คลิกซี่ใช้ในการเสียดแทงนั้น ไม่ได้เจาะจงหรือจงใจด่าผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม แต่เป็นการพูดเสียดแทงตัวละครด้วยกันเองไม่ใช่ผู้เล่น
เนี่ยเขาเรียกว่ากันดราม่า
แล้วก็ เอ็ม วี พี ลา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  เข้าใจว่าหนูสวยไม่ต้องชม